สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ สว่านโรตารี่นะครับ ไฟฟ้ายี่ห้อ dewalt นะครับ รุ่น d สองห้าหนึ่งสองสอง เค นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีกล่องใส่เครื่องมืออย่างดีให้หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กวัดความลึกนะครับ เจาะกำหนดแนวลึกนะครับหนึ่งเส้น ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ จะอยู่ในนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นสองระบบนะครับ จะเจาะเหล็กเจาะไม้แล้วก็เจาะกระแทกตัวนี้นะครับ เจาะกระแทกเจาะปูน ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกนะครับทำให้สวิตช์กดค้างนะครับ ใช้ดอกสว่านโรตารี่ เอส ดี เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังเครื่องก่อน กำลังเครื่องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ ความเร็วรอบนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับนะครับหมวดข้างบนตัวนี้นะครับ จะไว้เจาะเหล็กเจาะไม้ ส่วนตัวนี้ไว้เจาะกระแทกเจาะปูนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะหมุนตัวเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูด้านข้างแต่ละด้าน เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ อ่า หมุนก่อน โอเค อ่า ด้านบนนะครับ ลืมบอกไป ด้านบนตัวนี้นะครับ คือเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับเดินหน้าถอยหลัง โอเค อ่า เดี๋ยวเรามากดฟังเสียงของเครื่องดูนะครับ นะครับ ปุ่มล็อกช่วยสวิตช์กดค้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนโหมดหน่อย เปลี่ยนไปโหมดเจาะปูน โอเค อ่า เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังหน่อย เดินหน้าถอยหลัง นะครับ ก็จะหมุนไปทิศทางเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ